ทุกคนครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเจอปัญหานี้ครับ ดาวน์โหลดเกินโควต้าครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแก้ครับ ง่ายๆเลย กลับมาที่หน้านี้นะ Google Drive นะครับ คลิกขวาครับ ตอนแรกมัน จะ เป็นคำว่าเพิ่มดาว กดเพิ่มดาวไปครับ หลังจากนั้นไปที่ Google Drive ครับ กดมาที่คำว่าที่ติดดาวครับ เราจะเจอปัญหาตัวที่เรากดติดดาวมาไว้นะครับ ให้ทำการกดคลิกขวาครับ กดไปที่คำว่าทำสำเนา หลังจากนั้นกด refresh หน้าจอทีหนึ่งครับ refresh เว็บนะ โอเคครับ มันจะมีคำว่าสำเนาของ โปรแกรมนั้นๆนะครับ ที่เราจะโหลดนะครับ ให้กดคลิกขวาครับ กดไปที่คำว่าดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดต่อไป แค่นี้ก็ดาวน์โหลดได้แล้วครับ วิธีแก้ง่ายๆเลย เอาไปใช้กันครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเคยเจอปัญหานี้นะครับ โอเค ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ